ສະບາຍດີພໍ່ແມ່พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กำลังคึกคักพี่น้องเอ้ย รอบบ่ายของบุญบ้านนาโมงเนาะ บุญเฮือน บุญบ้านหลังสีเขียวพี่น้อง กำลังคึกคักรอบบ่ายของวันเสาร์ที่ 29 มีนา 2025 พี่น้อง คึกคัก เริ่มคึกคักมา
ລົດໝໍລຳແລ້ວຫັ້ນນ່ະ ມີໝາກໂມສອງສາມໜ່ວຍຫັ້ນ.
ของขายก็กำลังเริ่มหลาย ของขายก็เริ่มมาหลายพี่น้องเอ้ย คึกคัก ม่วนซื่นแล้ว รอหมอลำอยู่พี่น้องตอนนี้ แต่ยังบ่ทันมา ยามใดเขาสิมานะป้า
มาแต่เช้านะ ค่ำ
ค่ำบ่
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมาตั้งแล้วละ 2-3 ทุ่มเนาะ
ถ้าเห็นเขาเจ้ามาแต่ละหม่อง
มันไกลคือว่าแหละเนาะ แม่น ประมาณ 4-5 โมงพู้นแหละ
แม่น
จั่งสิมาฮอดเฮา คึกคักขนาดพี่น้องเอ้ย หม่องเสี่ยงดวงก็หลาย ม่วนๆเลยพี่น้อง มีหม่องเสี่ยงดวงเนาะ หม่องหาเงินเล็กๆน้อยๆ พอม่วนกัน ห้าวงพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นโซนขายของ มีเสื้อผ้า มีแนวอยู่แนวกิน แล้วก็มีของเล่นเด็กน้อย อันนี้ก็โซนรับแขกครับ โซนรับแขกนี่บ่คึกคักปานใดแล้ว เขาเจ้าเริ่ม มันบางแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิหมดคนแล้วเนาะ คึกคักแต่ช่วงเช้าน่ะหลาย ช่วงเช้า ช่วง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมงหลาย นอกจากหั้นมันก็เริ่มสิหมดแล้ว คึกคักสุดก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ คึกคักสุดๆเลยช่วงนี้ คึกคักมากๆเลย ม่วนกุ๊บเลย ช่วงค่ำนี้เหิงๆมาเทื่อหนึ่งเนาะ เหิงๆจะมาสามสี่คน พอดีง่ายเลย
ฝนตกเลยได
บ่ตก หยัง หยัง รถไผ จักแล้วบ่จัก เอาหยังก็ได้ อิหยังเนาะ ລໍຟັງໝໍລຳຍັງບໍ່ທັນມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມທະຍອຍມາເລື້ອຍໆ ຮ້ານຄ້າກໍໄດ້ມາເລື້ອຍໆນີ້. ອັນນີ້ກໍແມ່ນອີກຮ້ານໜຶ່ງ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຂາຍຫຍັງເນາະ ຈັກໜ່ອຍຈັ່ງໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກຳລັງມາຮອດ. ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນທີມເຮັດ ທີມພໍ່ຄົວແມ່ຄົວ. ຫຍັງລຸງ? 10 ກວ່າຮ້ານລຸງເອີຍ ກຳລັງມາຢູ່ຕະຫຼອດ. ໂດຍ ຈັ່ງວ່າຍັງມາຢູ່ເລື້ອຍໆເດ້.
ຄົນກໍເລີ່ມຊິມາແລ້ວນີ້ 4 ໂມງນີ້ມານີ້ກໍທະຍອຍທະຍອຍມາ.
ແບບເຂົາມາແລ້ວ ຄັນຜູ້ໄກເຂົາກໍມາເບິ່ງໝໍລຳເລີຍເນາະ. ມາພ້ອມກັບໝູ່ບຸນເລີຍ ແລ້ວກໍເບິ່ງໝໍລຳເລີຍ. ຜູ້ຢູ່ໃກ້ຈະແມ່ນຢູ່ ມາແລ້ວກໍມາແຕ່ເຊົ້າ ແລ້ວກໍເມືອແລ້ວມາໃໝ່.
ไปสืบดู หมอลำมาจักโมง
จักว่า
ก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง จักหมอลำมาจักโมง
อันน่ะ ตำรวจมันคือขี่รถเฮา
ขี่รถเจ้า
อ้าว
มันก็สิย่าง มันก็แท็กไปตรงนั้น
ไผ นี่เด้น่ะขี่รถเจ้ามา
รถไผ
รถไผ
รถ
เอามาให้ขี่รถลงไปเอาโทรศัพท์กับอันของเขา
โอ้ย มันก็ย่าง
สากแบตไว้
นั่นน่ะ บ่แม่นมันเอาขึ้นมาบ่น่ะ
เข้าไป เออ นะ คว่ำมาแล้ว คว่ำมาแล้ว บ่ได้คว่ำย้อนเล่นดอก คว่ำย้อนมันเสีย พู้น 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 ไล่มันอีก เห็นดู เอาลอง เอาใส่เอง เอาใส่เอง เอาใส่เองเบิ่งลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวมันก็เข้า มา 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 พ่อใส่ให้ มา มาเอาตัวนี้มาให้พ่อใส่ให้ โอ้ย ตัวบัดเอาใส่ก็บ่เป็น อย่าติง อย่าติง อ้าว เอาลองใส่เบิ่งดูบักหล่า หล่า ลองใส่เบิ่ง เออ ใส่ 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 เออ ซบเขา เออ เดี๋ยว โอ้ เก่ง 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 พู้น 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 โอ้ คัก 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 เออ เอาใส่เองลูก ใส่เอง โดย โอ้โห พู้น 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 โดย โอ้ เก่ง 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 เหี่ย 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 ค่อยๆ เออ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เออ ดี โอ้ เก่ง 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 พู้น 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 แล่นนำมัน ต่อไปก็สิฮอดฮั้วพุ้นแหละ แล่นนำมันอยู่คู่บาท ອີຫຍັງລູກ? ໂດຍ ເອົາໃສ່ໂລດລູກ ຄ່ອຍໆ ດຽວມັນກໍເຂົ້າ. ມາ ມາ ພໍ່ເຮັດໃຫ້ມາ. ອ້າວ ໃສ່ເລີຍ. ໄລ່ມາເລື້ອຍໆ ກໍຊິຮອດຮົ້ວພຸ້ນແຫຼະ ໂຕກໍໄດ້. ໄປຫຍັບຂຶ້ນເທິງ ໄປຫຍັບຂຶ້ນເທິງກ່ອນ ໄປ ຖືໄປ ຖືໄປ ເອີ. ບໍ່ຕ້ອງໄລ່ມັນດອກລູກ ບໍ່ຕ້ອງໄລ່ມັນດອກ. ໂດຍລູກ ເອີ ຄ່ອຍໆເຮັດລູກ ຄ່ອຍໆ ດຽວມັນກໍເຂົ້າ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະລູກ ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ໂອ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ເຫ່ຍໝົດແລ້ວ ເຫ່ຍໝົດແລ້ວ. ຢ່າງ່ຽງລົງຕິ. <laughs> ໂອ້ຍ ເຫ່ຍໝົດແລ້ວ. ຖືໃໝ່ ຖືໃໝ່ ຖືດີໆ ເອີ. ຫຼິ້ນບໍ່ພໍຊົ່ວໂມງດອກ ຂອງໂຕນີ້ ໝົດ. ບໍ່ແລ່ນລົງໄປ ໄປຊິໄລ່ມັນເຮັດຫຍັງ? ໄປ ເຫ່ຍໄປຊິໝົດເລີຍ. ຫຼິ້ນໜ້ອຍດຽວກະນະເຫ່ຍ. ໄປຂຶ້ນເທິງ ໄປຂຶ້ນເທິງ ໄປ ໄປຍ່າງຂຶ້ນເທິງໄປ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.